เด็กๆที่ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้
ประกวดนางนพมาศนะ
ในอนาคตเราอาจจะมี Miss Grand Thailand หรือว่า
เขื่อนคุริงนะครับ
Miss Universe Thailand นะครับ
แล้วค่ะ
บนเวทีแห่งนี้ก็ได้
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญสอบคำถามคุณแบงค์เรียนเชิญด้านหน้าค่ะ
อ่ะ ครับผมเดี๋ยวเราขยับไปบริเวณด้านหน้าเนาะเพื่อที่จะ อยู่ในรอบของการตอบคำถามนะครับ มาลุ้นลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ในทุกๆปีครับที่ได้มายืนอยู่ณจุดนี้ในรอบนี้ตื่นเต้นไม่
เพนน้องสุอยากจะทำประโยชน์ให้แก่ชุมชนตำบลคุริงค่ะ อยากจะเผยแพร่โซเชียลให้ทุกคนได้รับรู้เกี่ยวกับเขื่อนคุริงค่ะ อยาก
ขอบคุณพี่เอดาว TikTok ด้วยนะฮะที่มา
สวัสดีครับ
เยี่ยมชมเราวันนี้นะครับผมโอ้ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสำหรับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นักร้องเมากลิ้งแน่กินโพดต้มพันนี้
ขอบคุณครับข้าวโพดนะครับ
วงวงอะไรนี่วงอะไร
อ่าวงแมงภูครับ
วงแมงโพ
รู้จักไหมครับวงแมงภู
เออ บรรยากาศนะบรรยากาศที่งานประเพณีนะครับลอยกระทงนะครับที่เขื่อนคุริงนะครับก็คนเยอะ พอสมควรนะ
ก็ บรรยากาศดีนะครับคืนนี้
คนเยอะ
บรรยากาศก็ดีนะครับ
แต่ว่า
มีโคมไฟด้วยคืนนี้
นี่นะผู้ใหญ่จัดชัยนะครับ มา โอเคบ้านๆนะครับโอเคบ้านๆ
จุดสร้างในดวงตัวเรา แสงโห ในดวงตัวเรา
นี่กลองนะครับกลองกลองมือกลองนะครับนี่ มาร้านนี้นะครับรองเท้ามือสอง สวยๆนะ ร้าน น้องเก่งนะน้องเก่งเก่ง
โอ้สะดุ้งเหมือนกันนายขา ยกโดนแถม
ออกจังหวะพร้อมกันท่านผู้ชมที่เคารพครับ เพชรใหม่ออกซ้ายมานี่ เป็นส่วนครับ
มาปลายปลายยกในสมานเดชพอต่อยไม่ถึงขึ้นมาแกเล่นล่าง เตะพับในเข้าไปนะครับถือว่าโอ้เสือดำเย็บแม่นด้วยนะ
ต้องยอมมันคนหนึ่งแหละ
คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างไทยกับเมียนมา
จน โจโจไม่ยอม
ทำงานอยู่ในประเทศไทย
โดน
หล่น อาจารย์ธีรชาตินับแล้วก็มุมเข้าเข้ามุมกลาง
เข้ามุมขาวมุมขาว
การสู้อยู่เอาโจโจ
เอา โจ
โอ้พม่ายังกับไทยแล้วไทยยังกับพม่า
เอาแล้ว ไม่นับหมดยกหมดยก
หมดยกหมดยกหมดยก แก้ง่วงแก้ง่วง
เอาแล้วยุ่งเลย ต้นต้นยกทำเพื่อน ไปปลายยกโดนนับ
ไปจีบแม่ไม้คนเดียวกันแม่ไม้อยู่ในสวนยาง แต่ก็ไทยก่อนครับเอาละ หนักรวง หนักรวงรุนแรง สามสี่เบรกโอ้ลูกนี้
คู่นี้สนุกนะ สูสีคู่ขี้สูสีนะครับสนุก
ปีกองเชิดแล้วท่านผู้ชมครับ คงจะทราบผลอีกไม่กี่นาที
มาสู้ได้เลย
ก็มาชมมวยไทยนะมวยไทย
เงินบำรุงค่าย
สนับสนุนนะครับกีฬามวยไทยนะครับ ก็คนเยอะนะคนคนเยอะเหมือนกัน คนมาดูกันเยอะนะครับ
ท่านผู้ใหญ่สุภาพแก้วสุวรรณก็ให้ท่านนายกสุวัฒน์ มอบอะไรให้แทนมวยคู่นี้